งานอยู่
มีปัญหาแล้วเปิดศึกหรือเปล่า
เออแต่จริงๆจริงๆพี่ก็อยากคู่กับหนูนะ
นี่ไงข้ามค่ายก็อย่างนี้แหละ
บางทีทิ้งมอสมาอยู่กับพี่ก็ได้นะ
ก็น่าสนใจนะพี่นะ
เราทาได้อยู่นะ
ได้อยู่
เอาไปจ้า
พี่ทา ถามเลยนะครับ
อุ๊ยออสออสขยันจังเลยลูก ออสขยันมากเลยอ่ะ เออ ออสขยัน
รู้จักทั้งประเทศแล้ว
ห้าสี่
พร้อมนะคะทุกคน
เอานี้กลับกันนะคะพี่ทา
อ่ะพี่ทาถามหนึ่งรูปคู่ที่เราไปทำบุญมากับน้องบุ๊ก
กับบุ๊ก
ค่ะ
หลายคนสงสัยว่า
แคปชั่นมันดู
เดี๋ยวใจะเย็นๆทีละคำถาม <laughs> เอาอะไรก่อนนะคะ
อ่ะถามตรงๆเลยว่าเป็นแฟนกันไหมครับชาวบ้านอยากรู้
เอ่อ พวกเธอรีบ พวกเธอรีบ คือพวกเธอไปสรุปกันก่อน ทางเราอ่ะไม่รีบ ทางเราก็จะเย็นๆอยู่นะคะ
ก็แสดงว่าเป็นการพูดคุยกันอยู่พี่ทา
ก็ก็คงไม่คุยมั้งคะถ่ายรูปกันเลยอย่างนี้ ก็ก็คุยกันค่ะ คุยกัน
จุดเริ่มต้นมันมาจากทางไหนครับ
โห จริงๆเป็นเพื่อนกันนานแล้วค่ะ เป็นเพื่อนกันนานแล้วแล้วก็ เออแต่เพิ่งจะมาสนิทกันน่าจะเดือน ธันวาไหม เดือนธันวา
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่า
คลิกกับคนนี้
กว่าอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใจเย็น เห็นไหมเนี่ยข้ามขั้นไปอีกแล้วคลิกกับคนนี้บ้างอะไรบ้าง
ให้มาสนิทกันเพราะอะไร
เอ่อ คือถ้าว่า สบายใจมั้งคะ แล้วก็หัวเราะเยอะขึ้น หัวเราะเยอะขึ้นดี แล้วก็ ก็ดีค่ะ อยู่ด้วยกันแล้วก็สบาย
มีความสุข
ก็ ทางเขาหวังว่าทางเขาคงทำให้เขามีความสุขมากนะ <laughs> เราจะให้รับมีมีความสุขอยู่คนเดียวก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเป็นว่าคือจริง ๆ แล้วคือ ในตอนนี้ทารู้สึกว่า ทาอยู่อย่างเงี้ยทาทาค่อนข้าง happy อะค่ะ แล้วทาก็ไม่ไม่ได้อยากจะรีบไม่อยากจะเร่งอะไร แล้วก็อยากให้มันเป็นไป easy easy
เอออะไรหลายคนแซวว่าดูหวานมาก
เนี่ยเราลง <laughs> คือสรุปชีวิตเราเราลงรูป ไอ จี กับใครไม่ได้เนอะเราก็จะโพสต์ว่าเออแบบ sunset กับใครอะไรยังไง ซึ่งเยอะมากในที่ผ่านมาก็ไม่ไปดูกัน คือต้องมาเป็นคนนี้อย่างนี้
ทำไมเราเราถึงได้เปิดเปิดใจกับคนนี้อะพี่
ใจเย็นเห็นไหมเนี่ย มาเองเลยเนี่ย
อะไรว่าตอนนี้เขาดูหวานไหมคะดูดูเรายิ้มดู happy
คือทาคิดว่า สิ่งที่ทา คืออย่าง ไอ จี เนี่ยทารู้สึกว่ามันก็เป็น photo album ของเราในช่วงชีวิตแต่ละชีวิตอะค่ะ คือถ้าไปดูของทาก็จะสังเกตได้เลยว่าคือของทาทาจะไม่ได้ลบ หรือจะไม่ได้แบบ เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่า เราก็จะย้อนกลับไปดูว่าในช่วงชีวิตนั้นๆ มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือในช่วงชีวิตนี้ทาก็รู้สึกว่า เออ ทาอยู่กับนี้เป็นเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆ ตอนนี้ก็สบายใจแล้วก็ เหมือนที่บอกอะค่ะ ก็มีมีมีแต่เรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ ก็โอเค เราเราใจเย็นอยู่พวกคุณอย่ารีบเรา
พอเริ่มพอเริ่มมีกระแสเป็นข่าวพี่ทาเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็มันก็คงเป็นธรรมดามั้งคะของของทาที่ว่าถ้าถ้าเกิดแล้วก็อาจจะเป็นของบุ๊กด้วยก็ได้เพราะว่าเขาเขาก็เป็นเป็นดาราเหมือนกันแต่ว่าตัวเราเองก็ก็ก็คิดว่ามันก็น่าจะเกิดแต่เอาจริงเอาจริงๆเลยนะคือจริงๆเลยเนี่ยรูป รูป คู่แรกที่ทุกคนแบบ คิดว่าเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยคือนั้นเนี่ยคือแบบ ไปกินข้าวกันถ่ายรูปแล้วคือทาก็ดูรูปนี้นะคะว่าเฮ้ยแสงทุกอย่างมันดีอ่ะคือมันดีมันมันควรเอาไปประดับไอจีอ่ะ
อ่า
เข้าใจไหมมันควรเอาไปประดับไอจีแล้วเราก็ถ่ายรูปให้บุ๊กแล้วเราเราก็งัดชื่อช่างภาพเมืองไทยเก่งๆหลายคนมาเลยแบบคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเหมือนโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แล้วก็พอโพสต์ไปก็ ตกใจเลยอีกวันนึงโอ้โหกระแสแบบมาแรงมากคิดว่าแบบ เป็นแฟนกันเปิดตัวแล้วโอ้โหมายินดี ทุกอย่างแบบ
เออ
<laughs> คือเดี๋ยวก่อนเราเราใจเย็นกับเราหน่อย
เออ
เราก็เพิ่ง เราก็เพิ่งผ่านมา คือถึงแม้ว่ามันจะนานแล้วแต่สองปี มันก็มันก็ต้องใช้เวลาค่ะของทาที่มันจะมันจะแบบไปเริ่มหรือไปอะไรใหม่ฉะนั้นทาไม่ได้ทาไม่ได้รู้สึกว่าทาอยากจะรีบหรือเร่งอะไรตรงนี้แล้วค่ะก็อยากจะ ใช้เวลาที่มันดีๆอยู่ตรงเนี้ยเออให้มันนานๆเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตกใจกับคำยินดี
ตกใจอะค่ะตกใจตกใจตกใจก็
อ่ะแล้ว แล้วถ้าวันนี้จะให้เขียนว่าเป็นอะไรกันนะ
ความสัมพันธ์ครั้งนี้
ความสัมพันธ์
เออ
เรียกว่า
เริ่มคุยกำลังคุยคุยกันแล้ว
น้องสนิท
คงคุยกันแล้วล่ะเนาะเออ
<laughs>
อันนี้คงคุยกันแล้ว
เออ
ก็เป็นเพื่อนที่สนิทมากๆจริงๆในเวลานี้แล้วกันค่ะคือก็ก็ก็คุยกันก็ปรึกษากัน
อืม
กินข้าว
แต่พอหลังจากรูปแรกลงไปแล้วรูปต่อไปที่ลงลงมาก็คือสวยทุกรูปเลยหลายคนเลยรู้สึกว่าเหมือนมีความเตรียมพร้อม
แต่อย่างคน
คือเขาก็ไม่ใช่คนดูไม่ดีเนาะเออเขาก็ไม่ใช่คนดูไม่ดีเราว่าเราก็ไม่แย่เหมือนกันนะเออฉะนั้นเนี่ยก็ก็ทาคิดว่ามันก็อาจจะเป็นรูปที่พอถ่ายด้วยกันแล้วมัน
เออ
ไม่ไม่รู้
องค์ประกอบมันสวยคือภาพมันสวย
<laughs> มัน ก็บอกแล้วมีไว้ประดับไอจีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พี่ดาสำหรับเวลาที่ใช้ร่วมกันนี่คือมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ว่างก็เจอนะคะว่างก็เจอแล้วก็ก็คุยกัน คุยกัน
แต่อย่างเพื่อนในแก๊งในกวนพี่ทาก็คือแบบเข้ามาแบบ
คือจริงๆแล้วเป็นเพื่อนในแก๊งในกวนกันมาก่อน
อืม
อ่าฮะแล้วก็ แล้วก็กลายเป็นว่าคือเหมือนเหมือน เรามานั่งคุยกันแล้วเฮ้ยแบบ ถูกคอปรึกษากันได้คุยกันรู้เรื่องเก็ตโจ๊กกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยคือหันไปแล้วแบบเออหัวเราะกันหัวเราะกันเยอะขึ้น
อืม
แล้วก็บุ๊คเขาเองเขาก็มี healing energy ที่ดีคือเวลาคนอยู่ใกล้ๆเขาจะรู้เลยว่าเขาเป็นคนแบบ พลังงานดีอะพลังงานบวกแล้วก็แล้วก็เป็นคนใส่ใจคนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็ก็เป็นคนเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งที่ที่
อย่างพี่ทาเองคาดหวังไว้ไหมคะว่าความ
ไม่ค่ะไม่คาดหวังอะไรเลยวันนี้วันพวกคุณนะก็อยากคาดอยากคาดหวังอะไรกับเรา ใจเย็นๆก่อน
มันมีผลไหมครับกับการที่ชาวเน็ตเขาแบบว่าไปเม้นยินดีกดดันเราแบบว่า
ไม่ค่ะไม่ก็ก็ขอขอขอบคุณนะคะค่ะขอขอบคุณด้วยว่า ก็ก็ดีใจที่ทุกคนยินดีนะคะแล้วก็แล้วก็
เป็นตัวเขาเอง
แล้วก็ <laughs> นั่นแหละยินดีคือพูดยากจังเวลาต้องมาพูดคนเดียวนี่เนี่ย
อย่างตัวบุ๊กเองล่ะทาอย่างตัวบุ๊กเองเป็นไงบ้างพอมีข่าวมาแล้วอะ
ได้คุยกับบุ๊กไหม
คุยค่ะต้องคุยสิ มันต้องก็ต้องคุยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ ก็คิดว่า ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นตามธรรมชาติแล้วถ้าว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์หลายๆอย่างในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ก็ดูกันไปค่ะ
พี่ทาครับอย่างเวลาเรามีรักใหม่อย่างนี้คุณลูกเราว่ายังไง
เขาเขากดดันไหมเขา
อะไรนะคะ
บ้าง เวลาเรามีรักใหม่อย่างเงี้ยลูกเราว่ายังไงบ้าง
น้องน้องเรก็ต้อง คุย
น้องเร
ยังค่ะใจเย็นๆค่ะคือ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 เรกับบุ๊คเขาเห็นกันมานานแล้วเขารู้จักกันมาตั้งนานแล้วคือ
คุยกับเรไหม
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ดีๆแบบ อะไรกันแล้วก็แล้วก็อย่างที่ทาบอกว่า
อ่ะ
ด้วยสถานภาพทาก็ยังไม่ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าวันนี้เป็นอะไรนะคะก็ก็คือคือคือเป็นเพื่อนสนิทแหละอ่ะเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็ เธอถามมาแล้วกันฉันก็จะตอบ
อย่างอย่างเขาเกรงไหมคะเพราะว่าคนจะต้องมาโฟกัสเขามาก
เออเขาเขา
อะไรนะคะ
ขึ้นด้วยเขาเกรงไหมคะเพราะว่าคนจะต้องมาโฟกัสเขามากขึ้นด้วย
ทาค่ะเก่งเขาเฉยมากเลยค่ะ <laughs> เขาดูชิลมากเลยทาทาค่อนข้างเกรงเพราะว่าทาก็เหมือนที่บอกทาก็แคร์ความรู้สึกของเรย์ด้วยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทาพูดตรงเนี้ยคือวันหนึ่งลูกทาก็กลับมาดูได้หรืออะไรได้ฉะนั้นทาก็ต้องระวังเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะพี่พิธาอีกนิดนึงกันพอดีคืออย่างอย่างตัวบุ๊กเองอ่ะก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเขาว่าเขาอาจจะไม่ไม่แมนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมีข่าวอันนี้มามีได้ยิน
อือฮึ เอ่อทาคิดว่าสำหรับข่าวเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง sensitive นะ แล้วก็ทาคิดว่าเรื่องนี้ควรจะไปถามบุ๊กเอง มันไม่ใช่ มันไม่ใช่พื้นที่ของทาที่ทาจะตอบ แต่ถ้าถามทาแล้วคือสำหรับทาทาไม่ได้แคร์อะไรเรื่องนี้นะคะเลย เพราะว่าทาว่าในยุคนี้สมัยนี้แล้วมันอะไรก็ได้ขอให้ชีวิตมันสั้นนะคะทามองแค่ว่าชีวิตมันสั้นจริงๆ แล้วก็เอ่อทาคิดว่าถ้าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขและดีนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่กับเราส่งเสริมเราให้ดีแล้วก็เอ่อ เออทำทำให้เราสบายใจอ่ะก็ก็โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูคือแบบ
อินเสิร์ตหน่อยนะ